เคยรู้สึกไหมครับว่าการจะเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ยมันเหมือนมีราคาที่เราต้องจ่าย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ ว่าไอ้ราคาที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เพราะความจริงที่ต้องยอมรับก็คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบจริง ๆ จังๆเนี่ยมันต้องมีอะไรมาแลกเสมอครับ ฟังดูเหมือนเป็นคำคมง่ายๆนะครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยนี่คือหัวใจของการเปลี่ยนแปลงเลยนะ คือเราจะก้าวไปข้างหน้า เป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น แข็งแกร่งขึ้น ไม่ได้เลยครับ ถ้ายังพยายามแบกทุกอย่างจากชีวิตเก่าไอ้สิ่งที่เคยฉุดรั้งเราเอาไว้เนี่ยไปด้วยกันทั้งหมด คือหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราอาจจะเผลอคิดไปว่าการพัฒนาตัวเองมันคือการบวกเพิ่มเข้าไปเรื่อย ๆ ใช่ไหมครับ เรียนรู้นู่นนี่นั่นเพิ่ม โดยที่ไม่ยอมทิ้งอะไรเก่า ๆ เลย แต่ความจริงมันกลับกันเลยครับ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเนี่ยมันเริ่มจากการลบออกไปต่างหาก คือการปล่อยวางบางอย่างเพื่อเปิดที่ว่างให้สิ่งที่ดีกว่าได้เข้ามาแทนที่ เอาละครับ ทีนี้เส้นทางของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะตั้งอยู่บนเสาหลักๆ 3 ต้นด้วยกัน ซึ่งเราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้แหละครับ ก็คือ 1. การเปลี่ยนแปลงจากข้างใน หรือการปล่อยวาง 2. การสร้างโลกภายนอกใหม่ และ 3. ก็คือวินัยในแต่ละวันที่จะปั้นตัวตนใหม่ของเราขึ้นมา โอเค มาเริ่มกันที่เสาต้นแรกกันเลยนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงจากข้างใน จากใจของเราเองนี่แหละครับ คือมันเหมือนกับว่าก่อนที่เราจะสร้างบ้านหลังใหม่ได้เนี่ย เราก็ต้องเคลียร์ที่ดินเก่าๆ เคลียร์ของที่ไม่จำเป็นออกไปให้หมดก่อน อยากให้ลองถามตัวเองดูสักนิดหนึ่งนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีอะไรในชีวิตที่มันคอยสูบพลังงานของเราอยู่หรือเปล่า อาจจะเป็นงานที่ทำแล้วรู้สึกว่าหมดไฟทุกวัน หรือจะเป็นความสัมพันธ์บางอย่างที่พอเจอทีไรก็รู้สึกแย่ รู้สึกดาวลงทุกที หรือแม้แต่นิสัยบางอย่างของตัวเราเองที่แก้ไม่หายสักที เพราะสิ่งเหล่านี้แหละครับ ยิ่งเราปล่อยไว้นานเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเหมือนสมอที่คอยถ่วงเราไว้ไม่ให้ไปไหน ไอ้ความรู้สึกเหนื่อย ท้อหรือหมดไฟพวกนี้นะครับ มันไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอนะครับ แต่มันคือข้อมูลครับ มันเป็นเหมือนเสียงกระซิบจากร่างกายและจิตใจเรา ที่กำลังพยายามจะบอกว่า เฮ้ย มีบางอย่างไม่โอเคนะ มันเป็นเหมือนไฟเตือนบนหน้าปัดรถยนต์นั่นแหละครับ ที่บอกให้เราจอดดูได้แล้วว่าปัญหาจริง ๆ มันอยู่ที่ตรงไหน และนี่แหละครับคือกับดักตัวร้ายเลยที่หลายคนติดอยู่ นั่นก็คือกับดักความคุ้นเคย คือการที่เรายอมทนอยู่กับอะไรเดิมๆที่มันไม่ได้ดีกับเราแล้ว เพียงเพราะว่ามันก็ชินแล้วอะแม้ว่าลึกๆในใจจะรู้ทั้งรู้นะครับว่าที่นี่มันไม่ใช่ที่ของเราอีกต่อไปแล้ว มันเหมือนเรายอมขังตัวเองอยู่ในคุกที่มองไม่เห็น เพียงเพราะเรากลัวสิ่งที่จะเจอข้างนอก กลัวความไม่แน่นอนของการเริ่มต้นใหม่นั่นเอง เพราะฉะนั้นความแข็งแกร่งที่แท้จริงเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่การกัดฟันทนในสิ่งที่ทำร้ายเรานะครับ แต่กลับเป็นความกล้า ความกล้าที่จะซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง แล้วตัดสินใจเดินออกมา ถึงแม้ว่ามันจะยาก ถึงแม้ว่าทางข้างหน้ามันจะดูน่ากลัวแค่ไหนก็ตาม ทีนี้พอเราเคลียร์พื้นที่ข้างในใจเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาถึงเสาหลักต้นที่ 2 นั่นก็คือการลงมือสร้างโลกภายนอกของเราขึ้นมาใหม่ ซึ่งคำว่าโลกภายนอกในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่สถานที่นะครับ แต่ยังรวมไปถึงผู้คนรอบๆตัวเรา และที่สำคัญคือการสร้างความสงบสุขให้เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราด้วย คือไอ้ความสงบสุขเนี่ยมันไม่ใช่ของที่อยู่ดีๆก็ลอยมาหาเรานะครับ แต่มันคือสิ่งที่เราต้องลงมือสร้าง และคอยปกป้องมันอย่างจริงจังเลย มันคือการที่เราตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วว่า ฉันจะไม่ยอมให้เรื่องแย่ๆ หรือคนที่เป็นพิษเนี่ยเข้ามาทำลายพื้นที่ปลอดภัยในใจของฉันเด็ดขาด และนี่แหละครับคือราคาที่เราต้องจ่ายเพื่อความสงบสุขที่ว่า คือเราต้องยอมรับความจริงให้ได้ว่า การเลือกความสงบสุขให้ตัวเองเนี่ยมันอาจจะหมายถึงการที่เราไม่ได้เป็นที่รักของทุกคนอีกต่อไป เราอาจจะถูกเข้าใจผิด ต้องกล้าขีดเส้นแบ่งความสัมพันธ์ที่มันน่าอึดอัดใจ ต้องเดินออกจากดราม่าต่างๆ และแน่นอนอาจจะโดนคนอื่นมองว่าเรื่องเยอะ หรือเฮ้ยเปลี่ยนไปนะ ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับคือต้นทุนที่เราต้องจ่ายเพื่อปกป้องโลกของเรา ผมเข้าใจเลยว่าเวลาที่เราต้องตั้งกำแพง หรือตัดใครบางคนออกจากชีวิตเนี่ย ความรู้สึกแรกมันคือการสูญเสียใช่ไหมครับ แต่มันมีคำพูดที่น่าสนใจบอกว่า จริง ๆ แล้วมันคือการได้มาต่างหาก คือเราได้ความชัดเจนกลับคืนมา เราจะเริ่มมองเห็นเลยว่า ใครกันแน่ที่อยู่ข้างเราจริง ๆ และใครที่คอยแต่จะดึงเราลง ดังนั้นการที่เราเติบโตจนรู้สึกว่าความสัมพันธ์บางอย่าง มันไม่เหมาะกับเราอีกต่อไปแล้ว แล้วเราเลือกที่จะเดินออกมา มันไม่ใช่ความโหดร้ายนะครับ แต่มันคือความชัดเจน คือการให้เกียรติตัวเอง และมันคือการประกาศให้โลกรู้เลยว่า เรากำลังจะมุ่งหน้าไปในทิศทางใหม่ที่ดีกว่าเดิม เอาละครับ ตอนนี้เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนจากข้างในแล้ว เราสร้างสภาพแวดล้อมที่ใช่รอบๆตัวแล้ว ทีนี้ก็มาถึงเสาหลักต้นสุดท้าย และอาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้ นั่นก็คือเครื่องยนต์ที่จะขับเคลื่อนเราไปข้างหน้า การลงมือทำในทุกๆวันนั่นเองครับ เพราะไอเดียดีๆ หรือสภาพแวดล้อมดีๆ มันจะไม่มีความหมายเลยถ้าเราไม่ลงมือทำ แล้วจะทำยังไงล่ะ นี่คือ 4 สเต็ปง่ายๆเลยครับ ที่จะช่วยให้เราหลุดจากวงจรเดิมๆได้ 1. คือต้องซื่อสัตย์กับตัวเองก่อนเลยครับ ยอมรับให้ได้ว่านิสัยประจำวันของเราตอนนี้มันเป็นยังไง 2. คือเลือกเป้าหมายให้ชัด เอาสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ไม่ใช่ความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราว 3. สร้างระบบขึ้นมาเลยครับ วางโครงสร้างให้ชัดเจนว่าจะทำอะไรตอนไหน และ 4. สำคัญมากคือปกป้องระบบนั้นให้ได้ทำตามอย่างสม่ำเสมอ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ หลายคนรอแรงบันดาลใจ ซึ่งเอาจริงๆมันก็คืออารมณ์อย่างหนึ่ง มันมาแล้วก็ไป เหมือนพลุเลยครับ สวยงาม ตื่นเต้น แล้วก็หายวับไป แต่สิ่งที่จะพาเราไปถึงเป้าหมายได้จริง ๆ ไม่ใช่แรงบันดาลใจครับ แต่คือวินัยต่างหาก วินัยมันคือระบบ มันเหมือนเครื่องจักรที่เราไว้ใจได้ ที่ไม่ว่าวันนั้นเราจะรู้สึกอยากทำหรือไม่อยากทำมันก็ยังทำงานของมันไป และนี่แหละครับที่สร้างผลลัพธ์ที่แท้จริง ลองนึกภาพตามนะครับว่าชีวิตใหม่ที่เราอยากได้เนี่ยมันอยู่ตรงหน้าเรานี่แหละ แต่อยู่คนละฝั่งของหุบเหว แล้วสะพานที่จะพาเราข้ามไปได้เนี่ยมันสร้างมาจากอะไร มันสร้างมาจากการที่เราลงมือทำสิ่งยากๆ ไอ้สิ่งที่เราเคยกลัว เคยหลีกเลี่ยงมาตลอดในชีวิตเก่านั่นแหละครับ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงมันเกิดขึ้นตรงนั้น ตอนที่เรากล้าทำในสิ่งที่ตัวตนคนเก่าของเราไม่กล้าทำ คือช่องว่างระหว่างตัวเราในวันนี้กับตัวเราในแบบที่เราอยากจะเป็นเนี่ย มันไม่ได้ถูกเติมเต็มด้วยโชคช่วยนะครับ แต่มันถูกเติมเต็มด้วยการตัดสินใจยากๆในแต่ละวัน การเลือกทำในสิ่งที่ท้าทาย การเลือกทำในสิ่งที่อาจจะไม่สบายในระยะสั้น แต่มันจะพาเราเติบโตในระยะยาว แล้วสุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามที่ทรงพลังมากๆ ไว้ให้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า คนที่เรากำลังพยายามจะเป็นอยู่ในทุกวันนี้เนี่ย เป็นคนแบบที่ตัวเราในอดีต ตัวเราในวัยเด็ก จะมองมาแล้วรู้สึกนับถือ และภาคภูมิใจได้หรือเปล่า เพราะบางทีมาตรวัดความสำเร็จที่แท้จริงที่สุดในชีวิต อาจจะไม่ใช่สายตาของคนอื่น แต่คือสายตาของตัวเราเองในอดีต คนที่รู้จักความฝันและความหวังของเราดีที่สุดนั่นเองครับ